สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันยามค่ำนะครับคลิปนี้ เข้าไปดูคลิปของ ช่องจ่าเอ็ม เอ็ม ยู ไนน์ เนาะ เห็นยายกับหลานกอดกันนี่ผมนี่จุกเลยนะจุกอก สามสี่ปีเนาะ ยายหลานไม่ได้เจอกันเนาะ มันเป็นชะตากรรมนะมันเป็นชะตากรรมที่ทำให้หลานและยาย ต้องห่างกันนะสามสี่ปีดูตา จนหลานโตเป็นหนุ่มขึ้นมาเนี่ย มันเกิดความร้าวฉานภายในครอบครัวเนาะ อันที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆเลยนะสิ่งเนี้ย หากย้อนกลับไปได้นี่ ไม่มีใคร สงสัยใครทั้งสิ้นเนาะเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น แต่ว่าก็ช่างมาเถอะมันผ่านมาแล้วมันถึง ไปถึงไหนแล้วถึงศาลไปแล้ว แต่พูดก็พูดนะ ถ้าหากว่ายายสมควรนะตั้งแต่แรกนะ ทำตัวเป็นกลางเนาะ เป็นกลางแต่แรกก็ไม่ต้องมา ห่าง ห่างหลานตนเอง หลานที่ตนเองเลี้ยงมากับมือเห็นไหม มีอุปสรรค เพราะการที่ยายนี่วางตัวไม่เป็นกลาง กับพ่อแม่เขาตั้งแต่แรก รู้แหละว่ายายเนี่ยรักป้าแตนรักหลานแต่ไม่รู้นะอาจจะมีอคติกับลูกเขย ก็เลยทำตัว ไม่เป็นกลางตั้งแต่แรกเนาะ ทำตัวแบบว่า เอฟ ซี เขาเห็นแต่แรกอะ แต่ก็ไม่ว่ากันเนาะ มัน คนเราเนาะมีความคิดอาจจะผิดพลาดนะ เพราะว่าโดน เขาเรียกว่าอะไร ที่น้าแต่พูดน่ะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ กรอกหู พูดกรอกหูทุกวันทุกวันให้ น้าชายคนเนี้ยให้หลงเชื่อใช่ไหม อาจจะเป็น แบบน้าชายพูดหรือเปล่า ที่พี่สาวคนนั้นน่ะไปพูดกรอกหูยายทุกวันทุกวัน ทำให้ยายนี่เคลิ้ม แล้วก็หลงลืม คิดผิดไปด้วยนะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะมันผ่านมาแล้วเนาะ แต่วันนี้ได้เห็นหลานกับยายกอดกันนี่ผมดีใจนะ ดีใจแทนยายดีใจแทนหลาน เขาสามคนนี้จะได้มาเจอกันได้กอดกันให้ความอบอุ่นให้ความสุข ซึ่งกันและกันเนาะ ยายเป็นผู้เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กๆยายก็รักหลานนั่นแหละแต่ความที่มีอัตตาอัตตาสูง หรือว่าไปหลงผิดนะคล้อยตาม ผู้หญิงคนนั้นไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะแต่สำหรับตาชาญนี่เจอกับหลานชายนี่บ่อยมาก มาอยู่ที่จำปาดง ก็นานโคอยู่อืม ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นภายในครอบครัวเนาะตาชาญก็ยังได้เจอหลานเป็นประจำเพราะว่ามาที่บ้านลุงพลป้าแตนประจำไง เพราะว่าตาชาญนี่แกนี่ไม่มีอัตตาแก รักป้ารักลุงซึ่งเป็นลูกเขย และก็แกนี่แหละคนเดียวนี่แหละ ของครอบครัวที่มาอยู่ข้างลุงพลป้าแตนตั้งแต่แรกอะ แต่ว่ายายนี่ ไม่มาหาลุงหาป้าเลยนะแต่ก็ช่างเถอะ คนเรามันมีความผิดพลาด การเวลารักษาใช่ไหมอาจจะ สว่างไสวในจิตใจขึ้นมามองเห็นอะไรเป็นอะไร เนาะ อย่างว่าแล้วครับ ความรักความผูกพันเลี้ยงหลานมากับมือตั้งแต่เล็กๆจะให้ยายลืมหลานนั้นเป็นไปไม่ได้แล้ว อาจจะเคืองพ่อของเด็ก เพราะว่าหลงผิด หรือหรือว่ามีคน กอกหูใส่ทุกวันทุกวันเหมือนกับน้าชายคนนั้นเป็นคนพูดอะเนาะอาจจะเป็นไปได้ครับ แต่วันนี้ก็ตื้นตันเนาะตื้นตันใจที่ยายกับหลานได้พบกันได้กอดกัน ดีใจ กับลุงกับป้าที่พาหลาน ต้องส่งมาหายายเนาะ อืม เป็นความ ยังไงอะมองแล้วมันตื้นตันใจอะน้ำตาซึมอะ เออมันก็ซึมนะมัน สามปีสี่ปีเนาะ หลานก็ไม่กล้าไปหายายมาทีไรก็ไม่กล้าจะไปหายาย ไปแล้วจะเกิดประเด็นขึ้นมาทุกทีเลยเนี่ย เนี่ยมันเป็นอุปสรรคทำให้ยายกับหลานต้อง ห่างกันไง วันนี้มาเจอกันแล้วก็ดีใจนะครับดีใจมากๆเลย ต่อไปวันข้างหน้าขอให้สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวนะ ลุงกับป้าเนาะยายตาเนาะ สำหรับคนที่ดีดีกับลุงกับป้าเนาะ ขอให้ มีแต่ สิ่งที่ดี ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ ครอบครัวของ ตาชาญเนาะยายสมควร ขอให้ มีความสุขมากๆนะ วันนี้ได้เจอหลานแล้วก็ขอให้ มันก็คงได้บรรเทาความคิดถึงหลานเนาะ คงอีกไม่นานก็จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับก็เอาใจช่วยนะครับ ยายสมควรตาชาญเนาะ นี่แหละยังไงยังไงพ่อแม่ก็ไม่เคยตัดลูกได้ลงอะ เนาะ เห็นแล้วจุกเนาะ